อันนี้ชุดหนึ่ง
อืม
นี่ขางละ70,000นี่ขางละ70,000
สองอันนี่140,000
แม่นครับ
ปาด
ขางละ 70,000
โอ้โหโคตรแพงว่ะมันเป็นอย่างนั้นพี่
ก็เสียบขาดครับนี่
ได้อ๋อเนี่ย
นี่น็อตเสียบแล้วนี่
อ๋อมันขาดปกติมันจะหมุนน้ำกันไว้เนาะ
แม่นครับก็คือว่าถ้าแม่ว่าเฟี้ยงมันหนามันเปียกมันชื้นอยู่
อืม อืม
นี่ อาการ น็อตเสียบขาด
อ๋อน็อตขาดเลย
ครับ น็อตเสียบขาดปุ๊บมันก็ใส่น็อตเสียบน็อตเสียบมันจะมีอยู่ตัวนี้
อืม
แล้วก็สิมีอยู่มือกวัก นี่
อ๋ออันนี้มันกับมาขาดด้วยกัน
ครับน็อตเสียบ นี่ชุดมัดนี่ตัวละ70,000
ไดโจ70,000
นี่แค่นี้เลยนี่
ตัว
นี่แค่นี้เลยนี่ นี่ชุดมัน
โอ้ แค่เนี้ยเลย
อันนี้ชุดหนึ่ง
ฮะ อืม
อันนี้ชุดหนึ่ง
อืม
นี่ขางละ70,000นี่ขางละ70,000
สองอันนี่140,000
แม่นครับ
ปาด
ขางละ 70,000 มันจะมีอะไรเนี่ยไอ้จังเสีย
โอ้โหโคตรแพงว่ะ พี่น้อง ฮะ
ตัวมาเสือกไอ้นี่ตัวนี้แผ่นละ900
<laughs> อันเนี้ยแผ่นละ 900
เนี่ย แม่น นี่อะไรแผ่นละ900เนี่ย
อ๋อที่อยู่ข้างในอ๋ออันนี้เปลี่ยนใหม่
ข้างใน ครับ
โอ้
อันนี้ปากนกแก้ว
ไหน
นี่ปากนกแก้ว
เออ
นี่ปากนกแก้ว ตัวละ6,000 กว่าบาท
อ๋อหมดนะครับ
มันจะมีอยู่สองข้างครับนี่มาเสียบ
เออ
แพง
แพงแพงแห้งเนาะ
เขาเอิ้นว่าหลังเตาแต่ว่าบางหมองก็ถืกเพราะว่ามันแล้วแต่ยี่ห้อ
ครับ
บางยี่ห้อก็ถืกบางยี่ห้อก็แพง
อืม
นี่พวกนี้มันจะเป็นเผาทั้งเบิดเลยมันสิ ไอใส่งานง่ายกว่าโซ่
อ๋อครับผม
สำหรับมือใหม่
อืม
แต่ว่าถ้าแม้ว่าไผเซียนเนี่ยเขาก็สิขายพวกมันนี่ทิ้งไปเล่นเอาโซ่เพราะว่าโซ่นี่มันจะเบากว่า
อ๋อโซเบากว่า
อันนี้มันเกือบตัน
อันเนี้ย
ครับอันนี้มันเกือบตันแต่ว่าสิเป็น ไอ้พวกแม็กซี่นี่มันจะเบากว่า
อ่า โอ้มันติดอย่างนั้น
อย่าง มัน ปีนไป
อ๋อ มันบอกค่ายวะติ
นี่นี่ชุดละ8,000นี่ก็สวยนี่
เออชุดละ8,000
แพงครับ
โอ้โห
มันแพง
เออ
แต่ว่ามันก็คือผมมีอย่างแพงดิแต่ก็แพง
เนาะมันหายากหรือเปล่า
แพงครับ
มันเป็นของนอกเนาะอินเตอร์เนาะแม่นเนาะเขาก็ต้องนำเข้าจังซี่บ่หรือจังได
ครับ ครับ
อ๋อมันบ่มีผลิตในไทยบ่
ครับส่วนหลายมันจะเป็นทำให้ว่าเฮานี่วิธีการสิกึ่งเอา
อ๋อกึ่งเอาเนาะ
ครับกึ่งเอา
มันจังบ่แพงหลาย
ครับ ตัวเรื่องแพงๆพวกรถเครื่องแขนเข้าบางยี่ห้อก็ตัวละ4,900 6,900 9,000 กว่าแค่มันแพงนั่นเลย
เออ เออ
แล้วถ้าแม่นอยากเล่นรถอัดเฟียงผมแนะนำเช็คราคาอะไหล่ก่อนจังไปเล่น
อ๋อเช็คราคาอะไหล่ก่อน
อยากเล่นรถอัดเฟียงนี่เช็คราคาอะไหล่ก่อน
เออ
ว่าแต่ละสำนักราคาบ่คือกัน
แม่นเนาะ
ครับ
แล้วคูโบต้านี่มันอันนั้นวะ
คูโบต้าก็ดีแต่ว่ามันจะเป็นไอ้ เขาเรียกว่าหยังนะไอ้มันบ่แม่นเหล็กหนาจังซี่แหมมันเป็น
อ๋อมันบางกว่า
ครับมันบ่แม่นเหล็กหล่อ
อ่า
ไอ้พวกนี้มันจะเป็นเหล็กหล่อ
แต่ว่าถึงหมู่นี่จะทนกว่าเนาะ
ครับแต่ว่าอะไหล่ก็สิหายากกว่าแหน่จักหน่อย
แต่คูโบต้านี่หาง่าย
ครับย่างไปถอดอะไหล่รถไถกันได้เลยมาใส่ได้เลย
เออ
แต่ว่า ก็จะโรงงาน เพราะว่า ใช่มันเนี่ยต้องใช้เสือกนำเด้มันก็มีชุดเสือกอยู่ข้างหลังนี่
อ่า อ๋อเสือกม้วนเท่าไหร่พี่เนี่ย
ตอนนี้มัน430 บาทครับผมใส่ของ
อ๋อ
ไอ้ปลาหมึก
ครับ
นะครับ15 บาทครับ15 บาท
<laughs> เอา ไปอย่าเล่นรถอัดเฟียงก็คิดดีๆนะครับพี่น้อง
เช็คราคาอะไหล่ก่อน
เช็คราคาอะไหล่ก่อน
แล้วก็เช็คช่างก่อนว่าช่างนี่สามารถเฮ็ดได้บ่เพราะว่าถ้าแม่นว่าเสือกบ่มัด
เออ อืม
มันก็นี่แหละครับปัญหาหม้องเดียว
คันเฮามือใหม่นี่ก็บ่เป็นเลยแม่นเนาะ
บ่เป็น
เฮ็ดมั่วก็บ่ได้
แล้วเฮ็ดมั่วก็คือว่า มันบ่มีราคาเลยแหละมันก็เป็นของห้างเลยเฮ็ดมั่วนี่
<laughs> โอ้ มันต้องมาปุ๊บแล้วก็เบิ่งช่างเบิ่งช่างปุ๊บเฮาพอเป็นปุ๊บเฮามาเฮ็ดเองเลยเนาะ
แม่นครับ
อืมเฮาก็ต้องศึกษาจากช่างครับเนาะ
แล้วก็ต้องซื้อหม้องที่ว่าเขา ร้านค้าเขา support เราอะเขาสามารถดูแลเราภายใน2-3 เดือนที่ว่าเราไปอัดเฟียงได้
อ๋อ อ๋อประกันเนาะเป็นช่วงประกัน
ครับเวลา รถเราร้างรถเราเป็นหยังเราเอิ้นเขามาเขา
อืมเขาก็ มา service ได้เนาะ
มา service ได้แต่เวลาเขามา service ก็ไปเบิ่งเขานำบ่แม่นว่าปล่อยให้ช่างเฮ็ด
อืม เออจังซั่นบ่รู้เรื่องเลยเด้
อา ครับ บ่รู้เรื่องอีหลี
โอ้พอถึงเครื่องน้อยๆนี่มันยากคักเลยเนาะพี่เนาะ
ครับ ก็ มันระบบกลไกสมองเนาะ
ครับ
ว่ามื้อนี้
โอ้
ก็มี ไอ้ นี่กับถังลูกสูบของเขามีถังน้ำมันใส่น้ำมัน
อืม อืม
คือกัน
โอ้แจ๋วพี่น้องไป พ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ